สวัสดีค่ะพี่น้องมาพ้อกันอีกแล้วค่ะกับ ปานฟินแลนด์จ้ะ ผลไม้เริ่มสุกแล้วพี่น้องเดี๋ยวสิพาไปเบิงผลไม้สุก ไปเก็บผลไม้กินกันเนาะค่ะเนาะไปซิมผลไม้ ไปซิมผลไม้ เชอร์รี่พี่น้องเชอร์รี่สุกแล้วค่ะ เชอร์รี่เริ่มสุกแล้วนะคะ ดูกันเลยนะคะ นี่พี่น้องคะเชอร์รี่ป่าเริ่มสุกแล้วค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้องค่ะเริ่มสุกแล้วค่ะ เด็ดกินกันเลยค่ะ ชิมจากต้นเลยนะคะชิมจากต้นเลยค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะชิมจากต้นเลยนะคะ ส้ม เบิ่งหน้าพี่น้องอยู่ต่ำๆเด้ กินกับอัน นี้คือสิแซ่บนะคะ เฮ็ดเกลือน้ำปลาหวานไหมคะนี่มากินแซ่บ แซ่บเกลือน้ำปลาหวาน เดี๋ยวนกก็มากินแล้วค่ะเดี๋ยวนกก็มากินเบิดแล้วนี่ เชอรี่ปลา เชอรี่ปลาแต่ว่าขึ้นอยู่บ้านเจ้าของ ไปต่อค่ะพี่น้องเดี๋ยวจะพาไปเก็บอัน นี้ แดดเปรี้ยงเปรี้ยงเลยพี่น้องฮ้อนฮ้อนค่ะ พาไปเก็บอัน หมากอยู่นี่เขาเอิ้นปูนาเฮรุกาเนาะค่ะกับหมากอันนี้ อยู่นี่เพิ่นสิเอิ้น มะยมฝรั่งบ่เบิ่งดอกไม้งามบ่พี่น้อง ดอกไม้กำลังงามพี่น้อง ช่วงนี้เป็นช่วงที่ ดอกไม้งามงามคักอีหลี พามาเบิงพามาเก็บบักยม พามาดูมะยมฝรั่งค่ะเอาไปตำกินแซ่บๆพี่น้อง เบิ่งสิให้เบิ่งเด้อค่ะตรึบ โอ้ย เหลือแต่หน่วยแล้วพี่น้องค่ะเบิ่งได้ล่ะค่ะ หนอนกินใบมันเบิดแล้วเหลือแต่หน่วยบัดนี้ หนอนกินใบมันนี่ค่ะพี่น้องค่ะ หนอนกินใบเหลือแต่ลูก นี่ค่ะ มีสามต้นสี่ต้นบ่ทันสุก ส้มส้มเด้นี่พี่น้อง นี่ นี่ค่ะ เนี่ย ส้ม มันบ่ทันสุก สุกแล้วมันสิออกหวานอมเปรี้ยวแซ่บ แก้วินแดดได้เลยค่ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง พาไปเบิ่งต่อ พาไปดูผลไม้อีกนะคะ พาไปดูผลไม้ค่ะ ดกดกพี่น้อง เบิ่งเสียวให้เบิ่ง ดกคักค่ะ พางากองอยู่ เห็นบ่ค่ะ โอ้ยบ่เห็น แสงแดด หลายคักหลายต้นอยู่พี่น้อง แสงแดดมันแดด แดดส่องเหลียวบ่เห็นนี่ เห็นบ่ กำลังสุกพี่น้อง ดกดก พางากองอยู่ พู้นน่ะค่ะ ดกคัก อันนี้บ่ทันสุก อันนี้สุกแล้วเดี๋ยวให้เบิ่งอันสุก สุกมันสิเป็นหน่วยสีดำๆเด้อค่ะ นี่ค่ะ เห็นบ่ค่ะ พี่น้องค่ะ เห็นบ่ค่ะ อันนี้บ่ทันสุกคัก ให้เบิ่งอันสุกคักๆมันอยู่แดดโพด เอามาเบิ่งอันอยู่ฮ่มมันก็สิเห็น เนี่ยค่ะ มันสิเป็นจั่งซี้ค่ะ ดกดกพี่น้องเบิ่ง ดกคักสะออนคักเบิ่งดกคัก ดกคักค่ะ ดกคัก ดกคักพี่น้อง อยู่บ้านเฮาก็แพงแพงเนาะอยู่เมืองไทยนี่อยู่นี่ มันบ่ค่อยทันสุกคักอันนี้ เบิ่งอันนี้ อันนี้สุกแล้ว อันนี้สุกแล้ว เบิ่งให้เบิ่ง ปูนาเฮรุกานี่ค่ะ อยู่บ้านเฮาก็แพงแพงเลยนี่เนาะพี่น้องนี่ นี่ค่ะ นี่ค่ะ สุกแล้วค่ะ สุกแล้ว นะคะ สุกแล้วค่ะ สุกแล้วนะคะ กินได้ค่ะ กินได้ค่ะเนี่ย สุกแล้วค่ะพี่น้อง กินได้ แซ่บ ส้ม อมเปรี้ยวอมหวาน อยากให้มาซิมนำได้อล่ะค่ะ อยากให้มาซิมนำ เบิ่งค่ะเบิ่ง ส้ม แซ่บ กินกับสุกแล้ว กินกับอันข้าวห่มก่อนค่ะ ฮ้อน แซ่บ มาให้เบิ่งอีกต้นหนึ่ง นี่ค่ะต้นหนึ่ง นี่ค่ะ ต้นนี้บ่ทันสุกคัก เบิ่งพี่น้อง สะออนบ่ สะออนบ่ค่ะ สะออนบ่ สะออนบ่ค่ะ นี่เชอร์รี่อีกอันหนึ่งพี่น้อง เชอร์รี่ ใส่ละหน่วยมัน นี่ค่ะ เชอร์รี่นะคะ เชอร์รี่ สุกแล้วพี่น้อง ว้าว เละ เบิ่งลูกเชอร์รี่ ให้เบิ่งลูกเชอร์รี่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง เชอร์รี่ค่ะ เชอร์รี่ สุกแล้ว ปีนี้ไม่ค่อยดกค่ะ นี่แหละค่ะพี่น้อง อยู่เมือง อยู่นี่กะสิเป็นแบบนี้ค่ะ เก็บกิน อยากหยังก็เก็บกิน ปลูกไว้ ปลูกกินเอง พามาเบิ่งแค่นี้เด้อค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ